ของเราจะดีโลหิดี พร้อมบุคละหลายๆแห่งและประชาชนจาก ทั่วสารทิศ วันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราเทิดทูนบูชาคุณแด่องค์หลวงตา กราบน้อมถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงิน หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบบาททองคำห้าสิบห้าบาท และเครื่องประดับ จำนวนหนึ่ง เงินเงินดอลลาร์ หนึ่งร้อยดอลลาร์นี่ไป พระมาจำนวนเท่าไหร่วันนี้พระมีจำนวนพระ
ยี่แปดครับผม
ยี่แปด
ครับผม
อืม ตัวไหนละเห่า มีเสียงใหญ่น่าจะต้มยำดีว่า เสียงใหญ่น่าจะตัวใหญ่แล้วต้มยำเลี้ยงกันดีว่า แล้วมาดูก่อนที่ก่อนจะต้มยำเลือกดีๆที่เลือกหมาตัวดีๆมาต้มยำเลี้ยงกันที่ศาลาเนี่ย ที่อธิบาย นี่ ไอ้ท่านมหาอะไร ที่วัดอะไร วัดอะไรราช ท่านออกทีวี ท่านบอกแล้วก็พูดมาเกี่ยวว่าเรา มาเกี่ยวกับเรื่องการเทศ หลวงตามหาบัวนี่เทศดีทั้งพร้อมทั้งข้อเปรียบเทียบได้สัตว์ได้ส่วนแต่ท่านมีนิสัยตลก ลงนั้น ท่านเป็นนิสัยตลก
ครับกราบเรียนครับ นายเยี่ยมยงสัจวนิชและคณะ อำเภอวาปีปทุมมหาสารคาม ถวายเช็ครวมทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทครับ
เออว่าพี่ปทุมนี้ เราอยู่ที่นั่นแต่ก่อน ที่ย้ายจากว่าที่ปทุม มาสารคามแล้วเอามาอยู่ที่นี่ เพิ่งมาทราบที่หลังนะ ว่า มหาสารคามมันตรงไหนนะ ใครก็บอกไม่ได้บอกว่าเขาเพิ่งมาบอกเร็วๆนี้ บอกว่าหลวงตามหาบัว อยู่ตรงนี้แหละว่า อำเภอวาปีปทุมนะ มหาสารคาม เอ๊ะลืมที่ว่า เอาเครื่อง เครื่องตรวจตา
อ่า
มันเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
เราซื้อเหรอ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านหนึ่งแสน
ห้าล้าน ห้าแสนครับ
ห้าแสน
ห้าแสนสองหมื่นบาทครับ
ห้าแสนสองหมื่นบาท
ครับ
นี่ซื้อเครื่องมือแพทย์ ตา เฉพาะตานะ หนึ่ง
ร้อยแปดสิบห้าล้าน
หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้าน
ห้าแสน
ห้าแสน
สองหมื่นบาทครับ
หืม
สองหมื่นบาทด้วยครับ
เออห้าแสนสองหมื่นบาท เฉพาะตาก่อนนะคือคือเราเจาะจงเอาตาซะก่อน คนตาบอดไม่มีความหมายเลย ยังไงก็ให้ได้ตาก่อนเลยเอาตาก่อน จากนั้นก็ต่อไปเรื่อยๆแล้ว เฉพาะตานี้หนึ่งร้อยแปดสิบ
แปดสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้าน
ครับ ห้าแสนสองหมื่นบาทครับ
แปดสิบห้าล้านห้าแสน
สองหมื่นด้วยครับ
นั่นแหละที่เขาเขียนไว้นั่น เขียนไว้ทางเข้ามาเขาเขียนสูงสูง บอกสำหรับเงินวัดนี้เงินเพื่อโลก เราไม่เก็บเพราะว่าเขียนไว้นั่น ก็เป็นเงินเพื่อโลกจริงๆไม่เก็บ มีแต่อะไรออกช่วยโลกทั้งนั้นทั้งนั้นเลย เพื่อมา หามาเป็นของส่วนตัว มันก็ไม่เห็นมีอะไรจำเป็น เพราะเขาถวายเหลือเฟืออยู่แล้วนั่น มันก็ออกไปที่ จำเป็นจำเป็นโบกข้องโบกข้องให้ เฉพาะตายนี่ร้อยแปดสิบล้านเหรอ
ร้อยแปดสิบห้าล้าน ห้าแสนสองหมื่นบาทครับ
อืมร้อยแปดสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
ครับ
เครื่องตา
ครับ
มีทั่วทั่วไปนะ ทั่วไป ทั้งประเทศนั่นแหละ ทั้ง อุดรนี่ น่าจะได้มากกว่าเพื่อนหน่อยมันอยู่ใกล้มันมากวนบ่อย
สาม สามสิบแปดล้านบาท
เหรอ
ศูนย์อุดรเรื่องตาอย่างเดียวสามสิบแปดล้านบาท
สามสิบแปดล้านบาท
ครับ
อืม คือโรงพยาบาลศูนย์อุดร ได้เอาไปคว้าไปแล้วสามสิบแปดล้านบาทอืม นอกจากนั้นก็ทั่วประเทศ
ค่ายค่ายวัด
รวมแล้วหนึ่งร้อยแปด
ค่ายวัดนกสามสิบล้านบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ไข้หวัดนก
เหรอ
ลาวเอาไปสามสิบล้านบาทตาอย่างเดียว
เออ แล้วแล้ว ก็ไปทางเวียงจันทน์ละมั้ง
ครับนั่นแหละครับ
เออเวียงจันทน์ มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมเหมือนกันนะ เราไม่ได้ตำหนิท่านผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่จะรับเราก็ไม่ตำหนิที่จะให้เราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะให้ แล้วอยู่ๆว่าไข้หวัดนก มาเป็นกำแพง ขวางกั้นเอาไว้ ระหว่าง เรากับไทย ฟากแม่น้ำโขง กั้นไว้ เรารับไม่ได้เขารับไม่ได้นะ บอกว่าเราเป็นไข้หวัดนก เราเยี่ยมห้องนะ เมื่อก่อนนั้นยังจะสร้าง ตึก คนไข้ ให้เยอะ จนกระทั่งป่านนี้จะได้ตึกหลายหลัง ได้เครื่องมือ เกี่ยวกับการรักษาโรค มากไม่น้อยนะแต่นี่ก็อย่างว่ามันกรรมว่า มันเตะมันถีบมันยันกัน เมื่อพวก ไอ้เรื่องกับฟันเนี่ยมันกัดกันเลือดสาดอยู่นั่น อืมไอ้เรื่องกับฟันจะเป็นที่ไหนไป เรื่องก็เราอยู่ในฟันฟันก็อยู่กับเรื่องกัดกันเลือดสาด เราเริ่มแล้วนะเริ่มให้แล้ว นี่เราเตรียม ทางนี้เตรียมเขาอาจจะทราบ ล่วงหน้าก่อนก็ได้เพราะเราก็พูดธรรมดา ว่าจะเตรียมไปเวียงจันทน์ ไปช่วยฟัง ฝั่งเราทางโน้นว่า เตรียมของเรียบร้อย แล้วอยู่ๆก็เป็นไข้หวัดนกขึ้นมา เมื่อพวกเขาเอง กรรมมันมันรวมบางอย่างเลยก็ไม่รู้ พวกเขาเองกีดกันกัน ทำนี้เลยไม่ให้เขา ไม่ให้ ยกจากเรื่องจำเมื่อก็ ใส่ไปทาง ภาคเหนือทางเชียงใหม่ รถตั้งห้าหกคัน รถ มันสิบล้อสิบล้อนะ
ครับสิบล้อครับ
มันเหรอ
สิบล้อประมาณห้าคัน
อืมนั่น
ไปให้แม่ฮ่องสอนเชียงไปให้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย
เหรอ เออ
พวก ที่ยากจนนะครับ ชาวเขา
ไม่ไม่ได้คือที่ยังจำนี่ก็ เราเตรียมพร้อมแล้ว คือยกจากนี้ก็ไปทางภาคเหนือเลย เมื่อกี้ฟังเรานะไปสองเที่ยวนะ
ห้าคันรถแล้วครับห้าคันรถสิบล้อ
อืม
เท่ากับสิบรถใหญ่ๆ
ไปที่เราเตรียมพร้อมแล้ว ว่าจะไป เวียงจันทน์ไม่ พลาดเรื่องก็ เข้าทางเชียงใหม่ภาคเหนือเลย ห้าคันรถเลยลืมนะ
ครับ
เรื่องก็ของดีๆๆยกก็ทุ่มทางเชียงใหม่
ครับ
แล้วกลับไปเอาไว้ ทางเวียงจันทน์เลยไม่ได้ไข้หวัดนกกินหัวมัน เราไม่เราไม่ได้ละ เราเรียนกลาง มันก็มาตัวบางอย่างเหมือนกันนะที่พร้อมจะให้แล้ว ถ้างั้นไม่พร้อมที่จะรับเมื่อมันแปลกเหมือนกัน เพราะเราเตรียมจะเอาไปช่วยแล้ว เอาตกบกพร่องแม้จะตึก รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะให้จะให้จะให้ มันก็ไข้หวัดนกมันยันทีละแรกหมด เลยแตกกระจายเลย ไม่ได้แยกจากนี้ก็ขึ้นทางเชียงใหม่เลยฮะ ทางเชียงใหม่ไปแล้วกลับมาอีก ขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเอาอีกไปอีกเชียงใหม่นะ ไปเชียงใหม่ทางทางเชียงใหม่ไปสองหน อย่างนั้นการช่วยโลก การช่วยโลกนี้บอกได้เลยว่าเราไม่อาจไม่อั้น เรื่องการเปิดในหัวใจนะ แต่มันขึ้นอยู่กับด้านวัตถุจะมีมากน้อยเพื่อสนองความต้องการเท่าไหร่นั้น เป็นอีกอันหนึ่งแต่จิตใจที่เปิดรับ โลกนี้เปิดเต็มที่เลย อืม ทำทั้งหมด ไม่ได้ไปรวมที่ไหน ขอให้ใจบริสุทธิ์พอใจบริสุทธิ์ปึงเดี๋ยวนั้นเมตตาธรรมไปอยู่นั้นหมดเลย จิตใจเลยอ่อนนิ่มไปหมดนะ อ่อนนิ่มไปเลย จิตใจดวงนั้นกับเมตตาเป็นเป็นอันเดียวกันนะ เราก็เลยทำมาแล้ว ทำมา ไม่ได้มีเสียดายอะไร จนยับออกมามันจะ มาถ้ามีตาก็จะมองดูหัวใจโลก เป็นอย่างไรมีแต่ความขาดแคลน เต็มบ้านเต็มเมืองแม้กระทั่งสัตว์ อย่าว่าแต่มนุษย์ ที่มาบ่นกันอื้ออื้อเต็มเมืองไทยเลยสัตว์เขาก็มี เหมือนกันความจำเป็น แต่เขาไม่ได้บ่นเหมือนพวกเราที่ปากเปาะ พวกนี้ปากเปาะ แล้วว่าฝึกและใน กำลังวังชาของเราตลอดถึงลมหายใจถึงใจที่เป็นต้นเหตุ ม้วนลงไปด้วยความเมตตาทั้งนั้นเลย เราไม่เอาอะไรไม่เอาไม่คิด มีมากมีน้อยไม่เคยมาคิดเรื่องส่วนตัวเลย มีจะออกข้างนอกข้างนอก ส่วนมากมันก็จำเป็นก่อนแล้ว ที่เรายังไม่มีสิ่งของทั้งนั้นจำเป็นจำเป็นพอได้มาก็ออกปุ๊บออกปุ๊บ เพราะความจำเป็นมันรออยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นนอกจาก มันไม่พอที่จะสงเคราะห์ ก็รอไปเป็นจังหวะบางอย่างบางอย่างที่มีมาแล้วก็เอาเลยไปเลยไปเลยนั่นโกดัง ใหญ่ๆนั่นเห็นไหมนั่น กองไปเลย ของพระสูตรยทาน ส่วนมากแจกตามวัด ตามโรงพยาบาลเป็นระดับหนึ่ง ที่ ที่โกดัง เต็มเนี่ย สั่งเข้ามาสั่งเข้ามา โรงพยาบาลโรงไหนมา พระที่ เวรเป็นเวรยามแล้ว ศาลาครัวไฟกับ โกดังนั้นเป็นอันเดียวกันเป็นผู้รับผิดชอบ คนเดียวกัน ทางนี้ท่านรับผิดชอบ จัดให้จัดให้เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยตลอดนะ ให้ให้ขนาดนั้นนะไม่มีคำว่าเสียดาย ไม่มีน้ำหนักเท่าเมตตานะ อำนาจของความเมตตามีอะไรออกหมด อืม สำคัญความเมตตาความสงสาร พอจิตมันอิ่มตัวพอแล้ว มัน ไหลล้นออกไปออกเรื่อยเรื่อย นี่จะความเมตตาออกจากหัวใจดวงนี้ ออกเป็นความเมตตาไปหมด วันหนึ่งมาฝันแปลกๆเหมือนกันแต่เราไม่พูด มันจะเป็นการยอตัวไม่พูดแล้วหากแปลกประหลาดเราไม่เคยฝันอย่างนี้ ฝันอัศจรรย์นะเราไม่เคยฝันจริงๆฝันแบบนี้นะ อาจจะร้อนถึง เทวบุตรเทวดาเท้ามหาพรหมก็ได้นะ การทำความดีของเราต่อโลก อากระเทือนจึงจึงจึงเข้ามาประสานกับความฝันเรา ทางนู้นลงมาประสานกับความฝันของเรา มาอนุโมทนาด้วย ว่าอย่างนั้นจริงๆนะ พวกท้าวสักกะเทวราชพวกอะไรเข้ามาเข้ามาในฝันนะ พวกทวยเทพทั้งหลายมาอนุโมทนา ในเรื่องที่เราสงเคราะห์โลกนี้เป็นที่พอใจ อย่าว่าตั้งแต่มนุษย์มนาเทพบุตรเทวดายังได้รับ ทั้งที่ เราก็ เราไม่เคยได้ยินว่าเทพบุตรเทวดารับส่วนกุศลจากเรา มามาบอกในคำฝัน ถึงรู้โอ้ พวกนั้นก็ได้รับเหมือนกันเพราะเมตตาธรรมทั่วแดนโลกศาสตร์ไม่มีสูงมีต่ำเมตตาธรรมถึงหมดเลย นี่แหละพวกเหล่านี้ได้รับ แปลกประหลาดอยู่ นี่ก็แปลกลงครึ่งยัง มันก็ไม่ช่วยไปของเราไปเมื่อช่วยโลกทุกวันทุกวัน เมื่อวานก็ไปโคราชกลับมาเข้าเขาดี เริ่มมืดพอดีเลยเมื่อวาน ไปตั้งฉันเสร็จแล้วไป วัดท่านอุทัยกลับจากนั้นก็มาถึงวัดพอดีเข้า แล้วจะให้ว่าที่เราไปตอนเช้าตอนเช้าทุกวันนี้ส่วนมากไป ไปโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลแต่ละโรงละโรง ไปเทให้วันละโรงละโรง ก็มอบเงินให้สองหมื่นบาทสองหมื่นบาททุกโรงไป อย่างนั้นล่ะ ช่วยช่วยไปอย่างนั้นล่ะเอาให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนยัตตาโรธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง พอหมาได้ยิน